นะครับอยู่ที่ร้านขายส่งไก่ย่างเขาสวนกวางครับโคราชครับกับงานจอมพลเฟสนะฮะ นี่นะครับ เพียบเลยแล้วขายถูกมากนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อ่ามาซื้อมากินมาหาได้นะครับที่งานจอมพลเฟสนะครับอยู่ที่ไนท์บาซ่าสวนหมากโคราชนี่นะฮะ และก็มีข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพ นะฮะสามารถติดต่อเจ้าของร้านได้เลยนะโดยตรงนะอ่านี่นะครับอ่า แกบอกว่าติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะฮะแล้วใครจะไปถามเอาไปทำขายส่งมีกันไหมนะเอาไหนไหนไหนขอดูแฟนเพจนะฮะนี่นี่นี่แกบอกว่าโอ้ยรอรอรอ
เข้าไปได้เลยครับ
นี่นะครับชื่อนี้นะครับแฟนเพจนี้นะ
ขายส่ง
อ่าขายส่งไก่ย่างนะครับ
กวางโคราช
เขาส่งมาของเราคือ ไม่ได้ต้องซื้อเป็นใจ
ไม่ต้องซื้อ
อยากจะซื้อไปขายก็ซื้อไป
เราส่งได้ทั่วประเทศเลยครับ
อ่าขายขายส่ง
ถึงหน้าบ้านเลย
ทั่วประเทศนะครับมีรถบริการส่งถึงหน้าบ้านเลย นะครับแล้วก็ ขายจะไก่มีมีจะไก่ไหมแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ไหมฮะ
มีน้ำจิ้มด้วยครับ
อ่า
เราขายแยก
มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับแล้ว
ไก่จะเป็นไก่ที่เราหมักแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็มีน้ำทาให้ระหว่างย่างอีกสองขวดครับ
อ๋อ อ๋อมีน้ำทาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไก่ไก่คือไก่เขาหมักแล้วนะไม่ใช่เป็นไก่เปล่าๆไม่ใช่นะ
ไปให้ถึงลูกค้าเลยครับ
แล้วก็เป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นเป็นอ่าเป็นพลาสติกหุ้มอย่างดี
ครับผม
นะนะครับ ที่ร้าน นะขายส่งไก่ย่างเขาสวนกวางโคราชนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ห้านะนะฮะ แล้วก็ถ้าถามว่าใครใครบอกว่าเอ้ยมันจะอร่อยไหมอะไรแวะมาชิมกันก่อน นะครับ
เราเป็นร้านที่ที่ organize ที่โคราชจะต้องกินกับเราออก
อ่า
อย่างมีงานตรุษจีนแล้วมี
คือถ้ามีงานที่ไหนต้องต้องต้องเจ้านี้แหละต้องเจ้านี้แหละ
งานบูบูธมิชลินอะไรแล้วก็ไปออก
อ่านะครับแกถึงขายราคาถูกอยู่นี่ไงเนี่ยเนี่ยร้อยสามสิบบาทนะ
เราให้ ลูกค้า
ผมมันก็ไม่ค่อยเห็นไข่ไก่ย่างไซส์นี้แบบไว้ <laughs> สามสิบบาทนะครับแล้วก็ไก่ที่นี่ก็จะเป็นไก่ก็เรียกว่าไก่พันสามสายพันธุ์
จะขายอยู่ร้อยห้าร้อยหกครับถ้าเป็นไซส์จัมโบ้ขายร้อยแปดถึงสองร้อยบาทเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ดูดูดูไซส์ดูอะไรได้นะครับนี่เนี่ย
ค้าที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันครับอย่างมีภูเก็ตก็ไปขายสองแปดเลย
นี่ เขาจะมีน้ำราดเดี๋ยวเดี๋ยวใครมีดูดูดูน้ำราดนะเดี๋ยวจะ เอาน้ำราดมาให้ดูนะราดแบบคืออย่างนี้นี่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  เห็นไหมเห็นจะมีแบบอย่างนี้นะ เขาจะมีน้ำทางเขาอยู่จุ๊บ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 นี่ให้ดูนี่ฮะ อ่านะครับ ดูนะ นี่ นะฮะ เมื่อวันคนเยอะมากนะคนเยอะมากๆนะ ยังไงก็นะฮะ แวะมาอุดหนุนกันมาสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับใครจะรับไปขายอะไรไงนะฮะนะฮะ ที่เบอร์โทรนั่นเลยครับตามนั้นเลยนะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ขายส่งไก่ย่างเขาสวนกวางโคราชนะครับ อ่า มาได้เลยครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางโคราช นี่นี่นี่อุ้ยเขาจะมีน้ำราดอุ้ยเมื่อกี้ผมดูดิจะมีน้ำราดเดี๋ยวให้ดูนะเขาจะมีแถมมาในชุดนี้ เวลาเวลาใครใครรับไปขายนี่นะฮะเป็นงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่านะครับ
อ่ามาย่างไปครับความเข้มข้นแบบสด
อืมอืม เอ่อไก่จริงๆหมักหมักมาอยู่แล้วนะนะฮะแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยการใส่เป็นแบบเป็นน้ำราดอ่านะครับเขาจะมีเหมือนจะบอกว่าจะมีคลิปใช่ไหมฮะมีคลิปสาธิต
ใช่ครับ เข้าไปที่ช่องวิดีโอของเพจได้เลยครับ เราจะสอนตั้งแต่วิธีย่าง วิธีเก็บรักษา
โอ้โห
สำหรับลูกค้าที่แบบไม่มีตู้ฟรีซก็สามารถอัดน้ำแข็งได้ครับเราสอนขั้นตอนการอัดน้ำแข็ง
คือ อ่า คือใน Facebook Fanpage เนี่ยบอกหมดนะถ้าสำหรับคนที่ที่ใครเข้าไปดูแล้วก็คนที่อยากจะรับไปขายนะฮะว่าจะ
ใช่ เหมือนเสริมเป็นความรู้ก็ได้ครับเผื่อมีลูกมีหลานหรือว่าญาติพี่น้องที่เขาอยากจะเอาไปเปิดร้านส้มตำคู่กัน
อ่า
มันจะมันจะขายมันจะดึงกันครับ
นี่แกส่งทั่วประเทศนะ
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้ส่งเฉพาะในโคราชนะแต่ชื่อร้านก็อยู่โคราชเฉยๆนะแต่แกส่งทั่วประเทศ
ร้านเราจะมี เป็นศูนย์จำหน่ายค้าส่งอยู่ที่โคราชครับ
อ่านะครับแล้วก็มีรถบริการด้วยส่งให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับยังไงแวะไปเข้าไปชมกันนะครับนะร้านขายส่งไก่ย่างเขาสวนกวางโคราชนะครับ
ครับสวัสดีครับ